สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวยุโรป บุฟเฟ่ร้านข้าวแกงไทยฝรั่งทึ่งถูกและมีคุณภาพ เมื่อยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวชื่อดังชาวยุโรปรีวิวร้านขายข้าวแกงไทยสไตล์บุฟเฟ่ในราคาอิ่มละ สี่สิบ บาท หรือประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ มีเมนูหลากหลายและหมุนเวียนตลอดเวลาทั้งหมูไก่เนื้อวัวปลาเป็ดไข่ดาวและอื่นๆ ซึ่งลูกค้าสามารถตักได้ทุกอย่างไม่อั้น โดยร้านตั้งอยู่ที่ข้างรั้วสวนลุมพินีฝั่งถนนสารสินกรุงเทพมหานคร เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ปิดวันจันทร์ จากช่อง มอเบสเอเวอร์ฟู้ดรีวิวโชว์ก็มีชาวยุโรปได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวยุโรปท่านแรกครับ ราคามันแย่มากสำหรับผู้ขายฉันหมายถึงผู้ขายจะกำไรมาจากไหน แต่มันดีสำหรับผู้ซื้อเป็นอย่างมาก ถ้าที่อังกฤษ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐคงได้แค่ขนมปังก้อนเดียว คิดว่าถ้ามีโอกาสได้ไปประเทศไทยคงต้องไปลองทานสักครั้งหนึ่ง ท่านต่อไปครับ ราคานี้ไม่ต้องพูดถึงคุณภาพและปริมาณของอาหารเอาแค่เวลาในการปรุงก็ขาดทุนแล้วสำหรับผู้ขาย ต้องยอมรับว่าประเทศไทยมีเมนูอาหารที่หลากหลายมาก และที่สำคัญปรุงใหม่สดทุกครั้งที่จะทานต่างจากอาหารแช่แข็งที่ฟินแลนด์มาก ท่านต่อไปครับ ประเทศไทยเปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำเป็นครัวของโลก ดังนั้นคนไทยจึงให้ความสำคัญเกี่ยวกับการปรุงอาหารมาก จะเห็นว่าร้านอาหารริมข้างทางที่มีราคาไม่สูงมากนัก ยังใช้วัตถุดิบใหม่สดทุกวัน ฉันชอบอาหารไทยก็เพราะอย่างนี้นี่แหละ ท่านต่อไปครับ ฉันว่ามันไม่เหมือนร้านอาหารที่ต้องจ่ายเงินซื้อ แต่มันเหมือนทำเพื่อการกุศลมากกว่า หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐมันถูกมาก ดูจากความหลากหลายและคุณภาพของอาหารแถมยังตักได้ปริมาณไม่จำกัดจนกว่าจะอิ่ม มันไม่น่าจะขายได้ในราคานี้ ท่านต่อไปครับ นี่คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งสำหรับการท่องเที่ยวของประเทศไทย เพราะมีวัฒนธรรมอาหารที่โดดเด่นและหลากหลาย ที่พร้อมจะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกระดับตั้งแต่ระดับ low end ไปจนถึงระดับ high-end ฉันเคยลองมาแล้วมันยอดเยี่ยมมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้โดยเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ใช่ ครั้งหนึ่งฉันเคยไปประเทศไทยรู้สึกดีมากกับอาหารที่นั่น คุณสามารถเลือกทานได้ทุกที่ทุกเวลาและทุกราคา ถ้าจะบอกว่าประเทศไทยคือศูนย์กลางของอาหารก็คงไม่ผิด และกรุงเทพก็คือเมืองหลวงของนักชิมที่ต้องไปเยือน ท่านต่อไปครับ ประเทศไทยอยู่ในเขตร้อนชื้นพืชพันธุ์ธัญญาหารมีตลอดทั้งปีสลับหมุนเวียนไปตามฤดูกาล ดังนั้นกรรมวิธีในการปรุงอาหารจึงค่อนข้างสลับซับซ้อนและปาณีต อาหารไทยแต่ละชนิดมีส่วนผสมเยอะกว่าอาหารยุโรปหลายเท่านัก ท่านต่อไปครับ ในกรุงเทพและทั่วประเทศคุณจะพบร้านอาหารแบบนี้เยอะมาก อาหารที่มีราคาถูกแต่คุณภาพไม่ได้ถูกไปตามอาหารด้วย สาเหตุที่ทำอย่างนี้ได้ก็เพราะวัตถุดิบในการประกอบอาหารเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกเขาผลิตเองภายในประเทศ ท่านต่อไปครับ ประเทศไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพเป็นสวรรค์ของนักชิมโดยแท้ ถ้าคุณเป็นนักบริโภคตัวยงและชอบลิ้มลองสัมผัสรสชาติที่แปลกใหม่ แนะนำเลยรับรองคุณจะไม่ผิดหวัง คุณจะสามารถทานอาหารได้ทุกมื้อในหนึ่งสัปดาห์โดยไม่ซ้ำกันเลย ท่านต่อไปครับ ถ้าที่สวีเดนอาหารที่ปรุงสดใหม่อย่างนี้จะมีราคาสูงมากกว่าอาหารแช่แข็ง เพราะอาหารแช่แข็งทำในเชิงอุตสาหกรรมทำครั้งเดียวได้ปริมาณมากช่วยลดต้นทุนค่าแรง ฉันชอบอาหารไทยเพราะปรุงสดใหม่และรสชาติ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้เพราะเห็นด้วย ที่นอร์เวย์ก็เหมือนกันส่วนมากก็จะมีแต่อาหารแช่แข็ง คนนอร์เวย์ส่วนใหญ่ทานอาหารแช่แข็ง ห้า วันต่อสัปดาห์ เพราะร้านอาหารที่ปรุงสดใหม่ที่นอร์เวย์หายากมาก แถมยังมีต้นทุนที่แพงด้วยถ้าจะทำทานเอง ท่านต่อไปครับ แค่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐกับ สิบ เมนูให้เลือกทานได้จนอิ่ม นับเป็นอะไรที่เกินคำว่าคุ้มค่ามากจริงๆ คนไทยโชคดีนะที่มีอาหารราคาถูกคุณภาพที่เหมาะสมให้ทานได้อย่างนี้ คงต้องไปลองสักครั้งถ้ามีโอกาสไปประเทศไทย ท่านต่อไปครับ เห็นวิดีโอของคุณแล้วคิดถึงตอนเป็น backpacker ท่องเที่ยวในประเทศไทย บอกเลยประทับใจหลายอย่างเกี่ยวกับประเทศไทย เช่นผู้คนวัฒนธรรมสถานที่ท่องเที่ยวและที่ขาดไม่ได้ก็คืออาหารที่มีให้เลือกหลากหลาย ท่านต่อไปครับ แนะนำถ้าใครไปประเทศไทยเยาวราชตลาดนัดรถไฟและตลาดนัดจตุจักรล้วนเป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดสำหรับนักบริโภค ฉันเคยไปมาแล้วทั้งสามที่บอกเลยว่าดีมากให้ห้าดาว โดยเฉพาะเยาวราชมีอาหารระดับมิชลินสตาร์อยู่ที่นั่นด้วย ท่านต่อไปครับ จะว่าไปแล้วอาหารก็คืออีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านวัฒนธรรมของประเทศไทยนะ มีอาหารหลายชนิดที่ติดอันดับโลกไม่ว่าจะเป็นผัดไทยต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานและต้มข่าไก่ ถ้าใครรักสุขภาพต้องการสมุนไพรบำบัดฉันแนะนำอาหารไทยนะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้โดยเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ใช่ อาหารไทยมีส่วนผสมของสมุนไพรหลากหลายชนิดเลยทำให้รสชาติของอาหารมีความแตกต่างและโดดเด่นกันออกไป ที่กรุงปารีสก็มีร้านอาหารไทยเยอะเหมือนกันแถมยังได้รับความนิยมอีกด้วย อากาศหนาวกับอาหารไทยมันเข้ากันดีนะ ท่านต่อไปครับ นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมชาวยุโรปจึงชอบเดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศไทย นอกจากการเดินทางที่สะดวกสบายสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามผู้คนเป็นมิตรแล้ว ก็ยังมีอาหารการกินที่หลากหลายไม่จำกัดเวลาและสถานที่ขายอีกด้วย ท่านต่อไปครับ บอกตามตรงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฉันชอบอาหารไทยมากที่สุด ด้วยวัตถุดิบรสชาติและกรรมวิธีในการปรุงที่ค่อนข้างจะพิถีพิถันทำให้อาหารไทยมีความเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวสูงมาก มองดูก็รู้เลยว่านี่คืออาหารไทย ท่านต่อไปครับ อาหารไทยบางชนิดมีการเอาวัตถุดิบหรือส่วนผสมที่คนยุโรปใช้ทำอาหารหวานมาทำเป็นอาหารคาวได้ เช่นนมสดในต้มยำกุ้ง ครั้งแรกที่ฉันทานไม่คิดว่าความข้นของน้ำต้มยำจะเกิดจากนมสด หรือจะเป็นกะทิในแกงเขียวหวานที่แสนอร่อย ท่านต่อไปครับ เงิน หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐไม่สามารถซื้ออาหารที่ยุโรปให้อิ่มท้องได้ แต่ที่ประเทศไทยสามารถซื้อได้แถมยังได้อาหารที่ปรุงสดใหม่มีคุณภาพที่เหมาะสม และที่สำคัญอิ่มท้องด้วยมันเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับประเทศไทย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ด้วยความเศร้าและชื่นชม ขอโทษนะเงิน หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐมันเป็นแค่เงินที่ฉันบริจาคให้คนเร่ร่อนตามท้องถนนในบางประเทศของยุโรปเท่านั้น คนไทยรู้จักปรับการใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับค่าครองชีพของตัวเองดีมาก ดูจากเมนูอาหารและวัตถุดิบก็มีคุณภาพนะ ท่านต่อไปครับ ประเทศไทยถ้าเทียบกับประเทศที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกัน รายได้ต่อหัวของประชากรจะอยู่อันดับต้นๆ แต่ราคาอาหารของพวกเขาค่อนข้างต่ำ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐกับความหลากหลายและคุณภาพอาหารที่ได้รับถือว่าถูกมาก ท่านต่อไปครับ ถ้าเป็นที่ยุโรปอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าขายแต่เขาจะเรียกว่าการกุศล เพราะมองด้านไหนก็ไม่คิดว่าจะได้กำไรถูกจนเหลือเชื่อ หรือว่าร้านอาหารเหล่านี้ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลส่วนหนึ่งเพื่อมาบริการประชาชนผู้มีรายได้น้อย ท่านต่อไปครับ ร้านอาหารริมถนนแบบนี้ฉันเคยทานมาหลายประเทศแล้วไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยอินเดียหรือเวียดนาม บอกเลยว่าเรื่องราคาและคุณภาพสู้ประเทศไทยไม่ได้ แถมความสะอาดถูกสุขอนามัยประเทศไทยก็ยังดีกว่าอีกด้วย ทัศนคติของชาวยุโรปท่านสุดท้ายครับ คนไทยสามารถเข้าถึงอาหารได้ง่ายและเพียงพอหรืออาจจะมากเกินกว่าความต้องการด้วยซ้ำ ด้วยการที่พวกเขาสามารถผลิตวัตถุดิบเองได้ตลอดทั้งปี ซึ่งแตกต่างจากหลายประเทศบนโลกใบนี้ ที่ประชากรมีอาหารไม่เพียงพอต่อการบริโภค นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวยุโรปไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ